มันถึงที่สุดแล้วมันถึงเวลาของมันแล้วนะท่านที่รัฐทักษิณไม่ได้กลับมาแล้วบอกว่าจัดการไอ้คนนั้นจัดการไอ้คนนี้เขาปล่อยให้มึงพูดค่ะเพราะที่ฉันเคยพูดเสมอนะคะบอกว่ามึงมีแต่บอกว่าจะแฉทักษิณนูน่นนี่ยล่าสุดก็เอาคลิปเสดงเสแดงมาเปิดนี่คืออยากให้ประเทศไปถึงไหนวันนี้เรากําลังจะมีรมัฐบาลประเทศกําลังจะทําให้ประชาชนมีกินมีใช้าจะาก,กระตุ้นเศรษฐกิจมึงยังไปเอาคลิปไอ้นั่นยังมาพูดถึงเสแดงยังมาอะไรต่ออะไรกุโคตรลำคาญน,นะ กรณีของเศรษฐาเนี่ยนะฮะที่ถูกปลวไปเนี่ยก็จากคนแค่สี่สิบคนส่วนกรณีขององค์อิงเนี่ยนะได้ขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ได้ขึ้นมาจากการโหวตของพรรคการเมืองและดิฉันถามหน่อยค่ะว่าทักษิณเขาไปทําให้ลูกเขาได้เป็นนายกตรงไหนองค์<ะ>อิงอเขาได้เป็นนายกนะคะมันเกิดจากการโหวตของสสในสภาแล้วได้เสียงท่วงท้นด้วยค่ะนะะไม่ใช่กระท่อนกระท่านนะไม่ใช่ปริ่งน้ําจะหายใจไม่ไม่ค่อยออกอะ นี่คือเขาได้มาจากการเลือกนะฮะแล้วสสในสภามาจากใครไมไ่มีใครจิ้มมาค่ะทุกคนได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนทั้งหมดนะฮะคนเลือกน้อยนะฮะก็ได้เก้าอี้น้อยคนเลือกมากก็ได้เก้าอี้มากก็แค่นั้นเองที่มานั่งพูดนะฮะบอกว่าอุ้งอิงเนี่ยเป็น,เป,นเป็นนายกพ่อให้ฉันไม่เอาร้องดอ,องกันค่ะใครไม่ดีก็เขีรยออกถือเป็นการคัดกรองคน สถานการณ์เนี่ยนะมันจะสร้างวีรบุรบุษในขณะเดียวกันสถานการณ์มันก็จะช่วยเราคัดกรองคนคนที่ไม่ใช่นะคะมันก็จะออกไปคนที่เคยเป็นเหลือบเกาะอยู่กับพักเพื่อไทยมานานแล้วก็ทําเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยวันนี้เห็นไหมคะว่าถ้าเขามีเขามีเขาไปที่ไหนมันพังที่นั่นจริงๆไปกันไม่กี่วันพักพลังประชารัฐแตกเป็นงเสียงแล้วคุณออกจากพัคใหญ่ๆเนี่ยเป็นเพราะคุณทําตัวเองอะ่ะ แล้วออกไปแทนที่จะไปออกไปอยู่พักที่มันดีกว่าซึ่งมันไม่มีไงก็ช่วยไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทีฉันบอกว่ามันถึงข่าวถึงเวลาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันเห็นบรรยากาศนะฮะของดินเนอร์ท็กนะที่ภารกรเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าหอมกลิ่นความเจริญเห็นบรรยากาศของกลุ่มทุนนักธุรกิจนะฮะหรือแม้กระทั่งสื่อนะแล้วก็คนเเป็นบุคคลสำคัญสำคัญของประเทศเนี่ยไปรวมกันอยู่ในที่เดียวกันเนี่ย เอามันสมองของแต่ละคนมาช่วยกันพัฒนาประเทศประเทศมันจะไปขนาดไหนวันนี้ขอพูดตรงนี้ค่ะวันนี้ไม่คิดจะด่าใครนะคะแต่จริงๆนี่แหละนะคะสุดยอดค่ะดิฉันบอกว่าตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะใครบางคนเนี่ยเพิ่งมาเห็นหลังๆแต่ว่าหลังปีสี่เก้าดิฉันจัดวิทยุนะเป็นคนที่จัดรายการวิทยุอยู่ที่สถานีวิทยุเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีคนเห็นหน้าไม่ค่อยมีคนรู้จัก ไม่ใช่เพิ่งเกิดค่ะอีพวกที่มันบอกว่ามึงมึงมึงแดงขนาดไหนมึงแดงก่อนน่ะกูแดงกว่านู่นนี่นั่นไปไกลๆค่ะนะฮะในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยดิฉันเนี่ยนั่งจัดวิทยุอยู่อีพวกนี้เนี่ยนะไม่รู้เป็นวุ้นอยู่ไหนวันดีคืนดีก็ฮิวโนตบุ๊กมานั่งจัดรายการเนี่ยก็เลยอยากถามว่าตกลงเนี่ยใครแดงก่อนไม่ต้องมาพูดละค่ะใครจะแดงก่อนแดงกว่าไม่สําคัญวันนี้มึงยังแดงอยู่หรือเปล่านั่นน่ะสำคัญไง ดิฉันเป็นคนอย่างนี้ไม่ไม่เคยอวดตัวเองไม่เคยจะแบบว่าวิ่งไปหาแสงหรืออะไรเราอยู่ตรงนี้แหละค่ะนะคะจนในที่สุดเนี่ยก็มีคนมาฟังจนในที่สุดก็มีคนมาเป็นแฟนคลับจนในที่สุดก็มีคนมาช่วยซื้อสินค้าอะไรเราก็อยู่ได้นะคะคำว่าแดงหาแดกไม่ต้องมาใช้กับดิฉันค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปหาแดกกับคนอื่นอยู่ได้เพราะว่าเรามีอาชีพทำนะคะเราหาแดกเองค่ะเราไม่ต้องจําเป็นที่ต้องไปนั่งไถเงินคนนั้นคนนี้ ไม่จาเป็นต้องไปขายตัวขายจิตวิญญาณให้ใครแล้วจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะสิกว่าปีเนี่ยสิปีของนายกทักษิณเนี่ยก็คือระยะเวลาที่ท่านนายกทักษิณถูกรัฐประหารมาจนกระทั่งได้กลับบ้านนั่นคือระยะเวลาในการต่อสู้ของดิฉันเช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอเคลมที่ตึงค่ะแต่ไม่ได้ทวงอะไรค่ะแต่ต้องการจะบอกให้รู้สําหรับคนที่เคยมาชี้หน้าว่ามึงแดงมึงแดงตั้งแต่เมื่อไหร่มึงเป็นใครมึงจะสู้กูได้เหรือกูนู่นนี่นั่น จะบอกเลยนะคะว่าทุกสนามละคะ่ะดิฉันก็อยู่ในนั้นแม้กระทั่งสนามสุดท้ายที่อักษะเออนะคะบอกให้รู้อย่างนี้นะคะเผื่อมึงไม่รู้แล้วก็เที่ยวมาถามเที่ยวมาอะไรนะคะแดงกว่าแล้วไงถ้าในเมื่อแดงแดงบ้างไม่แดงบ้างเดี๋ยวไปแดกส้มเดี๋ยวไปแดกนู่นแดกนี่นะคะในขณะที่ตัวดิฉันเองก็อยู่ของดิฉันตรงนี้แหละจนกระทั่งวันนี้นะคะท่านในรกทักษิณได้กลับมาอุ้งยิ่งได้เป็นนายกเราเคยพูดแล้วค่ะ นลคนที่พูดบอกว่าทักษิณเนี่ยนะฮะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายบอกได้เลยคณะไม่ใช่ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายนั่นหมายถึงว่าเขาจงใจเพราะไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่าตระกูลจินวัตสืบผูกขาดสืบทอดอำนาจถ้าอุ้งอิงเนี่ยนะคะอยู่ครบสี่ปีอาจจะเป็นคนอื่นขึ้นมาเป็นนายกก็ได้หรือถ้าอุ้งอิงอยู่อีกครั้งหนึ่งก็คือสองสมัยนั่นก็คือจะมาว่าสืบทอดไม่ได้เพราะว่าประชาชนเลือกมา แล้ววันนี้ที่มาบอกเนี่ยนะคะบอกว่ามึงได้เป็นนายกพ่อ,พอมึงแล้วทักษิณเขามีส่วนไปโหวตนะคะในสภาเขาเข้าสภาที่ไหนคะคอุ้งอิงเขาได้เป็นนายกนะคะมันเกิดจากการโหวตของสสในสภาแล้วได้เสียงท่วมท้นด้วยค่ะนะไม่ใช่กระท่อนกระท่านนะไม่ใช่ปริ่มน้ําจะหายใจไม่ไม่ค่อยออกอะนี่คือเขาได้มาจากการเลือกนะคะแล้วสสในสภามาจากใครไม่มีใครจิ้มมาค่ะ ทุกคนได้รับการเลือกสร้างมาจากประชาชนทั้งหมดนะฮะคนเลือกน้อยนะฮะก็ได้เก้าอี้น้อยคนเลือกมากก็ได้เก้าอี้มากก็แค่นั้นเองที่มานั่งพูดนะครับบอกว่าอุ้งอิงเนี่ยเป็น,เป,นเป็นนายกเพราะพ่อให้คือพ่อจะไปให้อะไรได้คะพ่อเป็นอะไรวันเนี้วันที่อุ้งอิงเนี่ยนะฮะได้รับการโหวตอะไรเนี่ยทักษิณยังไม่ได้อะไรเลยแม้จะแต่งชุดขาวแม่งก็เอามาเป็นประเด็น คือคนพวกนี้ท่็นบอกได้เลยนะครับบ้านเมืองไม่เจริญก็เพราะมึงมึงอยากจะให้บ้านเมืองเป็นอย่างใจมึงเนี่ยนะคะดีฉันก็บอกว่ามึงก็ลงเลือกตั้งเลยแล้วให้ประชาชนเขาเลือกดูเขาจะเลือกมึงไหมแล้วสุดท้ายเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระใดๆนะคะมันเป็นด้วยตัวเองกรณีของเศรษฐาเนี่ยนะคะที่ถูกปลดไปเนี่ยก็จากคนแค่สี่สิบคน ส่วนกรณีขององุ่นเองเนี่ยนะได้ขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ได้ขึ้นมาจากการโหวตของพรรคการเมืองแล้วดิฉันถามหน่อยค่ะว่าทักษิณเขาไปทําให้ลูกเขาได้เป็นนายกตรงไหนตลกค่ะอย่ามาใช้วัฒกรรมหรืออย่ามาใช้วิธีการแบบเสี่ยมส่อเสียดนู่นนี่นั่นนะคะประเทศมันควรจะไปถึงไหนแล้วนะคะใครทําไม่ดีก็ว่าไปหรือถ้ารับาบเนี่ยเขาบริหารแล้วมันไม่อะไรขึ้นคุณสามารถพูดได้ นะแต่ไม่ใช่มาแซะในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่มาแซะว่าเป็นลูกแง่ไม่ใช่มาบอกว่าลูกโตแล้วไม่นู่นไม่นี่นะ,ะบางคนก็บอกว่าปล่อยให้ลูกเธอลูกโตแล้วนะคะจะมานั่งนู่นนี่นั่นเขาเป็นพ่อลูกกันไม่เห็นแปลกเลยค่ะการที่คุณการที่ท่านนายกทักษิณเนี่ยนะฮะเขาจะไปแสดงความดีอกดีใจกับลูกเขาหรือไปปรากฏตัวกับกับลูกเขาไม่เห็นแปลกเลยนะ,ะเขาจะพูดอะไรถึงลูกเขาก็ไม่แปลกค่ะ เพราะก็เป็นพ่อลูกกันส่วนมึงอะไม่รู้เป็นใครนะก็ไม่รู้จะเสือกทําไมฮะแล้วชนะโดยไม่ต้องทําอะไรค่ะคือดิฉันบอกว่าทุกอย่างเนี่ยนะฮะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดจากมันถึงที่สุดแล้วมันถึงที่สุดแล้วมันถึงเวลาของมันแล้วนะท่าเนเจ้าทักษิณไม่ได้กลับมาแล้วบอกว่าจัดการไอ้คนนั้นจัดการไอ้คนนี้เขาปล่อยให้มึงพูดค่ะ เพราะที่ฉันเคยพูดเสมอนะคะบอกว่ามึงมีแต่บอกว่าจะแฉทักษินนู่นนี่นล่าสุดก็เอาคลิปเสดงเสแดงมาเปิดนี่คืออยากให้ประเทศไปถึงไหนวันนี้เรากําลังจะมีรมัฐบาลประเทศกําลังจะทําให้ประชาชนมีกินมีใช้จกะกระตุ้นเศรษฐกิจมึงยังไปเอาคลิปไอ้นั่นยังมาพูดถึงเสแดงยังมาอะไรต่ออะไรกูโคตรลำคานนะนะอ่ะวันนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะฝากขอบคุณสําหรับคนที่สั่งชาสุพลักษ์เข้ามาชาสุภลักษ์ตอนนี้นะใครสั่งเข้ามานะคะของจะส่งได้ประมาณวันเสาร์แล้วหลังจากวันเสาร์เนี่ยถ้าใครสั่งเนี่ยก็จะต้องรออีกสองน,นคือของส่งเยอะมากขอบคุณมากๆเลยค่ะใครที่เป็นกรดไหลย,ย้อนนะคะหรือมีอาการท้องผูกแล้วก็มีอาการอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อมมีกรดม,มีแก๊สในกระเพาะเยอะ อยากจะเรอก็เรยไม่ออกอยากจะผายลมนะคะมันก็ไม่ยอมหลุดแล้วกินอาหารเข้าไปเนี่ยนะคะก็มีความรู้สึกเลี่ยนนะคะแสบร้อนขึ้นมาที่ซวงอกเนี่ยนะ,ะอาการอาหารไม่ย่อยมันเกิดจากการที่นะฮะเรากินอาหารลงไปแล้วเอออาการกรดไหลย,ย้อนเกิดจากการที่อาหารไม่ย่อยกินอาหารลงไปแล้วมันไม่ย่อยมันไม่ไปไหนนะะมันก็ไหลย,ย้อนขึ้นมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจชาตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวโทรเข้ามา ส่วนสมุนไพรเอ็นดีพวกนี้ก็จะจัดส่งให้ค่ะตัวสมุนไพรเอ็นดีสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันสูงนะคะใครที่มีอาการเหล่านี้กินเอนดีได้ค่ะดิฉันกินมาเนี่ยบอกเลยค่ะว่ากินเองขายเองนักเลงพอถ้าของไม่ดีไม่กล้าเอามาขายค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมันจะดา่ามันต้องแน่นอนมันต้องดีถึงเอามาขายจดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะคะ0 8 9 7 8 9 9 9 5 3ค่ะ 0897899953ค่ะฝากเอาไว้ด้วยค่ะถึงมั่นใจนะคะว่าใครที่มาด่าว่าแดงหาแดกบอกได้เลยค่ะว่าใช่หาแดกจริงนะแต่หาแดกเองค่ะไม่ได้ไปขอคนอื่นแดกค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ